สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ศูนย์การเรียนรู้ในเครือข่าย ICT ชุมชนภาคอีสาน จะพาคุณผู้ชมมาที่ ศูนย์การเรียนรู้ ICT ชุมชนเฉลิมพระเกียรติวัดโพธิการาม นะครับ ครับซึ่งในวันนี้ก็จะมี การจัด กิจกรรมก็คือการอบรม โดยใช้หลักสูตร Intel Easy by Easy Step ของ บริษัท Intel และก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็ได้มีโครงการ จัดแสดงมุทิตาจิตนะครับให้กับท่านปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารด้วย
นะครับ มันจะ อยู่ด้านล่าง
ซ้ายมือครับ
ซ้ายมือครับล่าง
ซ้ายมือ
คลิกถูกหนึ่งครั้ง เปลี่ยนเป็นภาษาไทยไหมครับเครื่องผมยังไม่เปลี่ยน เดี๋ยวขอดูแป๊บ ต้องพาไปสมัครอีเมลไหม ต้องพาไปสมัครอีเมลก่อน อ่ะ ให้นะครับใช้ใช้เบอร์โทรศัพท์ ใช้ทางลัดไม่ได้ ห้องนี้แทน มาที่นี่ นะครับ เอาแบบยกมือจริงๆเลยนะครับ นะครับ เราอาจไปลองเรียนเรื่องใหม่ หรือ ถ้าแล้วถ้าเกิดณเดชน์เขามาสอนนี่จะเป็นยังไง ณเดชน์มาสอนนะครับ
หลักสูตรในการเรียนเนี่ยมันเรียนแบบ ลง ท่านผู้ใดสื่อก็ละ สื่อสื่อคอมพิวเตอร์มันจะมี ทั้งหมดหกร้อยกว่าศูนย์ แล้วก็ อยู่เฉพาะร้อยเอ็ดเฮามีอยู่ทั้งหมด อ่าแล้วก็ อยู่ข้างนอกอีกจากหนองบัวเคยจากไอ้หนอง อันนี้ก็มีกิจกรรมต่างๆของศูนย์เรียนรู้ปทุมรัฐ ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งสองส่วนฉะนั้น สองถึงสามคนก็ได้ อันนี้ก็ ให้ว่างมือก่อน
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของการ เข้าอบรมนะครับนี่ก็คือคณะผู้เข้าอบรม เรียนรู้ ในเรื่องของ ICT นะครับการอบรมคอมพิวเตอร์หลักสูตร Intel Easy Step นะครับ